โอ้ยติดกูจัง
อะไรมึง สัตว์หน้าเหี้ยมึงออกมาได้สัตว์ ปักอยู่ อะไรมึง
เฮ้ยไ
เออ
ตมึงระเบิดบ้านกูดิ
แม่งกูระเบิดบ้านแม่งดีกว่าไอ้สัตว์
ระเบิดบ้านกูดิ
มึงออกมาเดี๋ยวกูถือล็อกตีมึงเลยมาสัตว์มา
เห็นดู เอ้ยมึงเห็น อะไรมึงเห็นกูถืออะไร
มึงออกมาเดี๋ยวกูถือล็อกตีมึง
เออมึงเห็นกูถืออะไร
เหี้ย กาควายไอ้ควาย
เออมึงเห็นกูถืออะไร เอ้ยมึงเห็นกูถืออะไรอ่ะ
เอามึงกูไม่เห็นนะมึงออกมาเลยดิมึงถืออะไรกูไม่ว่า
โอ้
ออกมาดิสัตว์
ยเป็นแก๊งเลย แก๊งอย่ามาเป็นแก๊งดิเหี้ย
แกเหี้ย เนี่ยออกมาดิไอ้เหี้ยไป กูคุมเซิร์ฟนะสัตว์
พี่
ออกมาออกมา ออกมา มึงเห็นตากูเจอได้เจอแล้วไอ้เหี้ย เอากูเดินให้มึงยิงไอ้เหี้ยก่อนเลยป่ะ ป่าสัตว์ ออกมาดิครัว
โอ้ ยโม้ยเหี้ยกูยิง
ไอ้กาก
ตายนะ
ไอ้เหี้ย
ออกมา
เอาป่าไอ้เหี้ยป่าเนี่ย ตายมาหมดแล้วไอ้เหี้ย ออกมาดู ไปไปเหี้ยเด็กกาก บ้านเด็กกาก บ้านเด็กกากบ้านเด็กกากสัตว์ อยู่ล็อกตีน
โอ้ยอยู่ปไหนอะ
คุยว่า the fucking What the fuck โอ้ what the fuck ไทต้าวะคุย กากไอเด็กกาก ไปหุยเลยหุย อย่าพูดดังดิมึงอย่าพูดดังดิ what the fuck ดังพ่อเหรอ
พ่อแม่
พ่อเหรอ
แม่
เดี๋ยวกูตบกับตีนเลยสัตว์
มามา มามา
ไรมึงเหี้ย
ไรมึง
ไรมึงเหรอไรมึง
ไร
ไรเหรอ คุยคุย คุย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 จ้า
เสื้อมึงสวยกูอยากซื้อ เสื้อแม่งสวยดี
เฮ้ยแทงไทยมันเยอะจังวะ
เฮ้ยน้องให้กูเก็บเดี๋ยวนี้